สวัสดีครับ ผมกุ๋ย รัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆ พระเครื่องรวมทั้งลูกศิษย์ของหลวงพ่อรวยทั่วประเทศนะครับ เมื่อตอนกลางวันนี้ผมไปพาดพิงถึงหลวงพ่อโดยไม่ได้ตั้งใจ ความจริงแล้วผมจะสื่อถึงก็คือ จากเซียนพระที่สร้างหลวงพ่อนะครับ ไม่ใช่จากวัดนะครับ คือพวกเซียนพระปั่นราคา ซึ่งพูดถึงก็คือ พระยังไม่ออกจากโรงงานผลิต แล้วก็มาขายใบจองปั่นราคา ผมจะพูดถึงตรงนี้ต่างหาก แต่ด้วยความประมาทก็เลยไปพาดพิงถึงหลวงพ่อ อันนี้ต้องขอโทษด้วย ผมลูกผู้ชายพอนะครับ สิ่งไหนที่ผมผิดพลาดหรือทำให้เสียหาย ผมกล้ารับนะครับ แล้วผมน้อมรับการติชมที่โดนด่า ผมก็น้อมรับนะครับ แต่ว่าก็จะพูดให้เข้าใจว่า คือเซียนพระที่สร้างหลวงพ่อโดยที่จ้างโรงงานทำไม่ใช่ของวัดนะครับ แล้วก็ขายใบจองไม่ลงทุน แล้วก็มาปั่นราคานะครับ ปั่นเกินจริง เพราะฉะนั้นตรงนี้มีการเข้าใจผิดนิดนึง จึงไปพาดพิงถึงหลวงพ่อท่าน ผมต้องขอขมา ณ ที่นี้ด้วย รวมทั้งลูกศิษย์ของหลวงพ่อ รวมทั้งแฟนๆ พระเครื่องทั่วประเทศนะครับ ผมขอโทษนะครับ ครับ